ตัวเองวันนี้ไม่ได้ทำกับข้าวมากินอยากกินแหนมเนืองอ่ะไปหาซื้อแหนมเนืองให้กินหน่อยสิ
อยากกินแหนมเนือง
ใช่
โอเคโอเคเดี๋ยวไปดูให้
โอเค
ไปทุกคนไปหาซื้อแหนมเนืองกัน ก็นั่นแหละครับวันนี้เขาไม่ได้ทำกับข้าวเราก็เลยต้องอาสาขับรถมอเตอร์ไซค์ไปหาแหนมเนืองตามความต้องการของเขากันไป ก็วันนี้ขับรถอากาศดีมากเลยไม่ร้อนเลยดูไป แล้วก็ขับไปเรื่อยๆนะครับนี่ไปตามทางเลยนู่นป้ายจอมพระเลยขับตรงไปเรื่อยๆจุดหมายเราอยู่ฝั่งขวามือปั๊มน้ำมันไป เราก็จะเลี้ยวรถกลับมาเดี๋ยวเราจะเข้าปั๊มน้ำมันกัน ไปนี่มาถึงจุดหมายของเราแล้วเดี๋ยวเราไปหาที่จอดรถกัน นั่นแหละพอเดินเข้าไปในร้านนี่แทบช็อกเลยดูหมดโอ้โห แต่ไม่เป็นไรเราถามคนแถวนี้แล้วแหละเขาบอกว่ามีอยู่หน้าสถานีรถไฟ ไป เราก็ขับรถกลับไปที่เดิมเลยไปหน้าสถานีรถไฟกลับมานี่ได้แล้วพอเราได้แหนมเสร็จเราก็จะขับรถกลับร้านกันเลยเอาไปให้เขากันไป หลังจากที่ขับรถวนหาแหนมเนืองให้เขาอยู่พักใหญ่สุดท้ายเราก็ได้ดูสีหน้าเขาสิ
ได้มาแล้วค่ะทุกคนอยากกินแหนมเนืองมากก็เลยใช้ให้พ่อค้าไปตะเวนหาซื้อให้ ได้มาแล้ว
ไปไหนมาดูสิ
เพราะว่าอยากกินมากเพราะว่าสุรินทร์อ่ะมันไม่ใช่แหล่งแหนมเนืองเนาะมันไม่ใช่ถิ่นแหนมเนืองก็เลยหากินยากค่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูข้างในกันว่าเจ้านี้เขาจะมีอะไรให้บ้างเนาะไป แกะเลย ว้าว จะมีอะไรให้เนี่ย
อันนี้คือ
อันนี้ชุดผักรวมอืมมีผักรวมแต่เราไม่ซีเรียสนะคะเพราะว่าเรามีผักมาจากบ้านของเราเอง
อ๋อเขามีผักมาให้อย่างนี้เลย อืม ถุงใหญ่เลย
ก็เลยอยากกิน
ไหน
มาดูอีก
อันนี้เขาให้
โอ้มีมะม่วงหนึ่งลูก
มะม่วง
กล้วยหนึ่งลูก
อือฮึ
แตงกวาหนึ่งลูก แผ่นแผ่นปอเปี๊ยะแผ่นแป้ง
อ๋อ
อืม แล้วก็มีน้ำพริกน้ำ มีถั่วลิสง
อืม
พริกกระเทียม อันนี้น้ำจิ้มแหนมเนือง
โอ้แล้วเขาทำถุงสวยดีเนาะ
อืม อืม
เออทำสวยดีแล้วก็อันนี้คือ
โอ้อันนี้ตัวแหนมเนืองของเรา
อ๋อ
จะอิ่มไหมเนี่ยแค่นี้ เดี๋ยวต้องคิดก่อน
เราชิม
เดี๋ยวเราชิมก่อน ถ้าอร่อยเดี๋ยวจะไปซื้อมาอีก
ชิมดูก่อน อืม
โอเค ว้าว ก็ใช้ได้ เดี๋ยวเราจะไปล้าง แล้วก็ไปหาทุกอย่างมา
ไปล้างผัก
เดี๋ยวมากินกันเลย
ไป มา
นี่
แหนมเนืองของเราเสร็จแล้วไม่รู้ใครเป็นคนอยากกินกันแน่หรือไม่รู้ใครเนี่ย
จัดก่อนเลย
เออจัดก่อนเลย
อืม
อันนี้อันนี้เม็ดพริก
ผัก
อืม
ผักเขาน้อยมาก ดีนะที่เราเอาผักมาจากบ้าน
ใช่
นี
เอ้ยมันก็พอ่ดีพอดีของเขาแหละนี่อันนี้
แหนม
อันนี้ใส่กล้วยด้วย
กล้วย
ใส่มะม่วง
อือฮึ
มะม่วงซีกเดียวพอละ แล้วก็ใส่นี่
แกะเราบอกเข็ดฟัน
แกะแล้วใช่จะเป็นเสียวฟัน ขอขอพริกสองสองชิ้นแล้วกัน
พริก อืม
แล้วก็อันนี้น้ำจิ้มเขา
น้ำจิ้ม
ใส่รวมไปอย่างนี้เลยมันจะได้ง่ายนี่ คนคนใส่รวมๆกันไปอย่างนี้เลยมันจะได้ง่ายๆไม่ต้องตักเยอะ มา อืมแล้วก็ห่ออย่างนี้เลย
ห่อเป็นไหมนะ
อืม อืมอร่อยอ่ะ น้ำจิ้มเด็ดมากเลย
อร่อยอันนี้ผัก
ใช่อันนี้ผักเรา ห่ออย่างนี้เลย นี่
อยากกินอะไรก็ใส่
อยากกินอะไรก็ใส่เข้าไป ห่ออย่างนี้เลยมา อืม กินผักเยอะมันก็อร่อยอย่างนี้แหละ อืม ใส่มะใส่มะม่วง ตัดเปรี้ยวมันหน่อยหนึ่ง
ไม่เอาพริกเหรอ
อืมพอแล้วคำแรกอย่างเผ็ดเลย
นี่พริก
คำแรกคำแรกเผ็ดเกินไม่ไหว พริกสองชิ้นอ่ะ เผ็ดมาก คำที่สอง
แซ่บ
แซ่บอร่อย แต่คำแรกใส่พริกสองเม็ดไงเผ็ดเกินไม่ไหวคำที่สองไม่ใส่เลย
แหนมเนืองต้องเข้าแล้วล่ะ
อืม อ่าผู้สนับสนุนแหนมเนืองต้องเข้าแล้วแหละตอนเนี้ย
อืม
อืม
นานๆได้กินทีก็อร่อยเนาะ
ใช่ ไม่นานได้ไงเนอะขับรถตระเวนหาจน รอบเมืองสุรินทร์อ่ะ
สรุปได้ที่ไหน
ใกล้ๆตรงนี้เอง
หน้าสถานีรถไฟสุรินทร์
ใช่ วันนี้ขับรถออกไปข้างนอกนู่น
เอออันนี้ชุดเล็ก
ใช่ชุดเล็ก ก็กำลังดีสองคน ใส่กล้วยด้วยชอบอะไรก็ใส่ลงไป
กล้วยมะม่วงแตงกวา
ใช่ใช่ อืม แล้วแต่ใส่มะใส่มะม่วงลงไปมันตัดเลี่ยนอร่อยดี
ก็เขาทำมาให้คู่กันอย่างนี้ไงกินด้วยกัน
ใช่ไหม อืม ดูดิ
น้ำพริกเขา
เนี่ย
อืม แซ่บ
ดืดดืดดืด อืม ผัก
ๆผักเอามาจากบ้าน
ใช่
เขาให้ผักมานิดเดียวเอง
แต่ว่า
แต่ว่าผักเขาก็ไม่สดด้วยแล้วมันก็จะเริ่มแบบ
เนี่ย มันเริ่มแบบมันมันนานแล้วไงมันเริ่มแบบเฉาเฉาอ่ะ
อืม แต่อย่างอื่นก็ได้
ไป เดี๋ยวขออนุญาตไปกินก่อน
แซ่บๆนำกันพี่น้อง
ใช่ครับผมมาเด้อ